สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ จะมารีวิวในส่วนของจอตรงรุ่นกรอบตรงรุ่นนะฮะของตัว Toyota Harrier นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะฮะตัวละตัวล่าสุดนะครับทีนี้เป็นมาจอขนาด สอง เค นะครับ เป็นจอ สอง เค แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวท็อปเลยนะครับ เราสามารถใส่ตัวจอตัวนี้ได้นะฮะ แล้วก็มีระบบ สามหกศูนย์ ด้วยนะครับนี่ ถ้าเกิดรถเดิมมี สามหกศูนย์ ก็สามารถใส่ แคนบัส ได้นะครับ เราสามารถแล้วก็เราสามารถเล่นในส่วนของตัว Netflix ได้นะครับ เราสามารถเล่น Netflix ได้เลยนะครับ สามารถดูหนัง ฟังเพลงในรถได้นะฮะ ความเร็วสูงนะฮะ ตัวนี้แรงสุดนะตอนนี้นะครับ เป็น ซี พี ยู แปด core นะฮะ ตัวล่าสุด ซึ่งเร็วมากฮะ นี่ฮะ แล้วจอเป็น สอง เค คิว แอล อี ดี นะครับ ความชัดสูงมาก เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูสักเรื่องฮะ นารูโตะ นี่ฮะ สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็สามารถเล่น Disney Hotstar ได้นะฮะนี่นะฮะ Disney Hotstar ใช้งานได้นะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ YouTube นะฮะ ตัวรุ่นนี้น่าจะต้องใช้ แคนบัส นะครับ ตัวนี้ YouTube ใช้งานได้นะฮะ ลื่นมาก เอส เพ นะฮะ ไว้ดูทีวีออนไลน์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ เราสามารถเลือกลงเป็น Dark Theme ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Dark Theme ซึ่งมันจะเป็นแบบมืดนะฮะ ก็จะไม่รบกวนสายตาเรานะครับ เราสามารถใช้ในส่วนของ Google Map นะฮะ Google Map สามารถใช้งานได้ สังเกตปุ่มถ้าเกิดเป็นจอ สอง เค ปุ่มด้านข้างนี้จะไม่มีนะฮะ แล้วตัวนี้จะเป็น HDMI out ด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วสามารถส่องหน้าจอได้นะฮะ เราก็แบ่งไปนะฮะแบบนี้เลยนะครับ สามารถจอเล่นได้นะฮะ ระบบเสียงเป็น ดี เอส พี นะฮะ มีสองหน้าจอนะครับ ที่แอปตรงนี้นะครับ อันนี้เราสามารถเรียกแอปขึ้นมาผ่านตรงนี้ได้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ แอปก็จะเป็นแบบนี้เลย มาดูสเปคก่อนนะครับ ซี พี ยู นะฮะ ตัวแรงสุดนะครับ แปด core นะครับ ตัวนี้นะครับ แปด core แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Memory นะฮะ แรม แปด นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จอความละเอียด สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย ครับ เป็น สอง เค นะฮะ นะฮะ โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง นะครับ นี่ นะครับ สามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ใช้ Apple CarPlay ได้ นะครับ ซิงค์ผ่านมือถือ นะครับ ระบบเสียงเป็น ดี เอส พี นะฮะ Equalizer เนี่ยเป็น ดี เอส พี เลยนะครับ ปรับเฟสปรับอะไรได้ แจ่มเลยฮะเร็วมาก แล้วก็ ถ้าจะใช้ในส่วนของตัว อ่า นี่กดลงไปอย่างนี้นะฮะ เข้าตรงนี้ สามารถเชื่อมเข้ากับบลูทูธนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นส่วนของ Apple CarPlay ได้ นะครับ นี่กำลังซิงก์กับมือถืออยู่นะฮะ นี่จะซิงก์กับมือถือ iPhone ตัวนี้นะครับ มารอดูกัน นี่นะครับ มาเลย นะฮะ ก็สามารถ นี่ครับก็จะนำทางไปที่ส่วนของ สยามพารากอนได้เลย นะครับ นี่ลื่นไหลมาก นะครับผม สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้นะครับ ถ้าเราอยากฟังเพลงนะฮะ แล้วก็เสียงไปตรงนี้ ก็เปิดเพลงได้เหมือนกัน เป็นไวเลสแบบไร้สาย นะครับ โอเค ถ้าใครใช้ในส่วนของตัว Toyota Harrier สองพันยี่สิบสอง นะ สามารถมาติดจอตรงรุ่นรุ่นนี้ได้เลยครับผม ตัว สอง เค ตัวท็อปล่าสุดนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ